นะาก,ากิ่นข้าวเส้นและข้าวกาซีได้กินเลยนะทุกคนมาไหมกินข้าวทำกันนี่อืมต่อกลับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเวอร์จิคูทุกคนแล้วมานี่กะมาอยู่กับสองบะม่อนนี่คือเก้ามานี่นี่มอนบะม่อนสีพาทุกคนขึ้นด่านนะทุกคนไปมานี่กะกับน้องไส้บะทอดนะทุกคนแล้วก็บบะ พงร้านแล้วก็มีทีมง,งานไปน,นั่มคนนึงไปเบิ่งอุปกรณ์เท่ากับเอามาได้เครื่องทางแล้วนะเฮาสีกาว่าไปนอนอยู่ช่องคืนนี้กะน,นี่กะเป็นร้านมาพงนี่สบายดีด้วยสบายดีทุกคนนี่นี่กะเป็นผู <c oughs> ้ซาวะม่อนนี่กะเป็นจะไปนะนะทุกคนไปหาโคมากินนี่แหละไปหานไม้หรือไปเที่ยวได้ ากะท่าบัทอนบัทอนเพิ่นไปทำธุระจิ้งน้อยนะทุกคนและสิได้อ้อเดินทางเลยทุกคนบัทอนเพิ่นกมาแล้วนะสวัสดีทุกคนนี่เพิ่นกเอระส้องกันทุกคนฝากเข้าไปติดตามเพิ่นได้ซื้อซองเนี่ยได้บัทอนภาษาไทยบัทอนภาษาไทยนะทุกคนติดตามเป็นกังใจให้บัทอนนะทุกคนเด้อยังไงกะเขียนเท้าภาษาไทยทุกคนบัทอนละลาทุกคน ไม่ได้ออดเดินทางแน่น,น้นทุกคนไป បបាក់ខ្លារោអូទញើណា

ทุกคนอันนี้ลาเป็นหุ้ยก้อนทุกคนต่อซื้อนี้นะโอ้เลยแต่ทุกคนว่านี้กำลังมันพอดแม่น้ำเนล็กต้นแม่น้ำนี่กะนี่คือว่าไม่แคบทุกคนมันไหลลงมาแต่ทนะึ่งถูกไหมทีงานและะ้วครับ วาเน,นี้ะมีหม้ออยู่หม้อต่างๆไม่อม้อของได้เลยโอ้ยตังงมกระน้ำไลายจั๊กๆเลยฮะลงล้างแข้งล้างขาเนียน้ยเลยนะล้างตาเนี่ยพากันลงน้ำลายรอดคืนนะครับ และวันนี้ลาเท้าสิาได้เดินทางต่อไปเลยนะทุกคนเพราะตอนนี้ฝนจะตกละไปไปเลยนี่นะทุกคนมานี่จะเห็นเนื้อป่าแล้วทุกคนเห็นหุ้นเลยทุกคนไปไปเลยหิ้งก็หุ่นแล้วทุกคนมาเมื่อกี้นี่ล่ะเท้าจอบยิงกันเล่นทุกคนแต่บ่ได้ใช่ไหมมันยุ่งสูงเกินไปนะและวันนี้เท้า,าได้เดินทางต่อไปเลยทุกคน มาแลทุกคนและตอนนี้กะได้เดินทางมาทอดบ้านรับเล่แต่เที่ยวกะพักเอาเคืองจิ้งน้อยทุกคนเอาเข้าวสารเที่ยวมาปลาไว้แล้วกันวันนี้นาะเที่ยวขึ้นไปนอนผู้แรกทุกคนนอนคืองดงพูทุกคนแต่ทีมงานเท่าวกะพากันลกไปอาบน้ําก้อนจิ้งน้อยแล้วกันเที่ยได้เดินทางแล้วทุกคนนอ่มาทอนเพื่อกาไปเอาอันนั้นทุกคน เอาประเด็นะทุกคนว่านะเขาพะพ่งเพิ่งก็โลกไปแกล้งทุกคนเครื่องอุปกรณ์ไม่ก็ถือว่าลายพ่อจมควนเยอะเข้าแล้วนี่ก็ผมเคยมาด่านนี้ทุกคนเจ้าอนะยาก็มาเธอเดียวนี่แหละพาเป็นขึ้นมานำนะ อะไรทุกคนและตอนนี้ละเฮ้าสิได้พักที่นี่ทุกคนวทัทอนเพื่อกลังจัดสถานที่จิตแหน่งไม้ที่มัน,มนดได้อกมาหรือว่าเพาะเฮ็ดให้เฮ้าสะดวกสบายนะแต่ส่วนค้อยกาสิไปหาลัดเป็นหายิ่งมากินทุกคนเพราะมันสิได้ยังกะ จ่าในการเถื่อนเกิน,นกะใบหน่อไม้ต้มนี่ต้มกินง่ายนะกะคั้มแล้วทุกคนเจ้ากินแรกเลยคุกท่นออานบมดหดหองกะทางทาง่งก็ไปเอาน้ำนะทุกคนนะโคยน้ำนีก่กะจำจุเลยเนี่ยงา,า,านเท่ากะ เล่นีงินแต่ชิงกระลงงูกระลงควายทุกคนมาเมื่อกี้เรียเหาก็ได้ยิงยิงกระเตทุกคนแต่บทึกฉันะเสียงมันหอ่จะลี้จะลี้จะลี้กุดกุกไม่นังไงทุกคนเต็มกุกไม้เลยรูปืน มันมากินมาอันนี้ทุกคนไปบดทือนะทุกคนจะเป็นม่ะจะเป็ยนอย่างพวกวามาเราเลยนะนิ่งบดทื้ลายบ้านละวัดสามบ้านบดทื้เพื่อประมาณนะทุกคนทุกคนมาวันนี้เฮาก็ได้นิงนกทุกคนเป็นนกกระโตงนะทุกคน ยิ่งแล้วมันค้างทุกคนนี่นะมันค้างตัวโซ่ทุกคนนะดำๆนะได้ทุกคนเนี่ยเนี่ยทุกคนตัวดำๆนะได้ทุกคนนกนะมันค้างมันไปยอมตกลงมานะแต่เอาเสียหาวิธีเอาเนี่ยทุกคนจิตมือยิ่งทุกคนนกนี่สีบ้าทก็ว่าได้ทุกคนจิตหอดสีบ้าดทุกคนยิ่งนกนี่พอตั มีตกด้วอทุกคนกว่าสีโตกนะนะนกนเลยจีดงามเลยทุกคนนี่ตกนะตกทือน้ำเลยนี่ยิ่งตะทึงโอ้จ็ดขำแต่ทุกคนแต่ตอนนี้จะเข้ากั็ได้ออกมาจากป่าเลยนะทุกคนกำลังสเดินทางไปอย่างที่พักนะไปเบิ่งวาน้องเข้าหรือว่าทีมงานทั้งทุกคนกับขามาวพ่ ครับผู้สาวคอยนะเขาเสีเ็ดได้กินเข้าท่าแล้วบอสเกาะมันานาตอนมาเนี่ยชุ่เพิ่นกำลังสีต้มน้ำไม้ทุกคนเยอะเข้าแห้งนะมาหายิ่งกับโบโบมาเน,นี่ทุกคนได้แต่นกตัวเดียวตองโคตัวหนึ่งเนาะเอาได้ยิ่งกระเตยพี่เด็กะโบได้นะทุกคนไปไป,ไปติดตามน้ำยูกูเลยตุ๊กเลยทุกคน หน้ลดีนึ่งข้าวเดีวล่ะมาดินข้าเย็นกับพ่อนะเฮ็ดกินครับต้มละไมแต่ได้เยอะข้าวนุ๊ก่งชิลเลอร์อนุ๊กตัวหนึ่งมาลูสองมาพักที่คือกลางด่านนะทุกคนมันนี้กัน ตักน้องไม้ไว้สีเอ็ดกินหล่นนอกกลมนี้นะเยอะเข้าแห้งแล้วบอกพ่อกดเลยจุดคำนะทุกคนป๊าเเมย่านได้กินเขาง่ายเลยทุกคนมาตะบานเอาเขาง่ายเอ็ดเขาแรงนะนะบ่ทนกระทำเจลอยู่ฟังเรื่องนี้ก็เป็นโฮยนะทุกคนบบรุงอินเสียงน้ำไหลแล้วมัน ันโบแมนแกงนะทุกคนนะนี่กำลังจีนกทุกคนหามากกินใช่สี่ค้นก็มีมดและนกกันนะความมันใหญ่ทุกคนพอแล้วอืมพอแล้ว

กินข้าก็ะซูกเรียบร้อยบาทนี่ข้าก็ตักใสถ่ถ้วยตักนี่ก็พร้อมเสิร์ฟ<า><า>นะ<า>อันกินข้าเสร็จแล้วเขากเซตได้กินเลยนะทุกคนมาไหมกินข้าวร่วมกันนี่อืมโตแซ่บๆได้พี่น้องกินก็ไม่ตาเป็นตาแซ่บนะกินข้าวอยู่ป้าม,ม,มาได้พี่น้องเนะี่ย

ัไม้ตัวเลี้ยงยาวมากเลยืรยกนอดเลยนี่ลานทุกคนรูดน้ำเป่าเป็นมาน้ำสูนเป็นมานน้ำ บะทอนเฮ้ย hey, ทุกคนส่วนคอยละอิ่มนะยังเหลือแต่ทีมงานนะทุกคนกำลังกินข้าวซ่บนะกินข้าวหวานจานขา้าวซ่บและทีมงานเรากำลังซ้ำนี้ทุกคน แต่ทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแต่ทีมงานเราก็เพื่อนก็ได้แยกงานกันพักผ่อนนะทุกคนแต่ก็ให้เอาการท่าให้มันขำก่อนทุกคนแต่วันนี้ให้เอาการเสียดโดนปูที่พักทุกคนเหมืนนี้นะเอีดที่พักนอนอยู่บนรถเลยนะทุกคนแล้วก็สีมุ่งหลังค้าทุกคนเพราะว่าให้เอาบ่งแจกว่าฝนมันสะตกเมื่อเไรนะทุกคนเอาก็เลยสีมุ่งไปต่างกันทุกคนมุ่งไปโตลังรถนี้เลยนะทุกคน เอามุ้งลังนั่นตูบห้ากันแล้วแล้วนะทุกคนหลังรถนั่นไปตั้งใหญ่รอบนี้อ๋ตอตัวนี้นะมุ้งอันนี้เลยเ้ากัสีนอนนี่นะมุ้งม,มอนโอเควันนี้เ้ากันซุ่มเ้ากัสิได้ไปอาบน้ำนะทุกคนคณะนี้เ้าลงมาอาบน้ำนะทุกคนเ้าเห็นป่านะ เอากรสซี่ยองยองไปก็พาฟันเอาเล้วทุกคนเ,คเห็นมนันจะได้ได้โอ้ปลาคอจะใหญ่เดท,ทุกคนฮานนฮานาฮนนาะนะนะทุกคนมานาฮาทุกคน,นปลาคอนี่ทุกคนดไดนนะ้ทุกคนสัดไปละสัดลงตื้นทุกคน ตับไหมอืมนี่นี่เห็นปลานะคุณพ่อสิได้อาบน้ำเลยนะวันนี้กันแต่ทุกคนนี่นปลาเนี่ยนะตัวเขาฟันเมื่อกี้นี่ทุกคนนี่โอ้ลอยไปแล้วทุกคนฮ่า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 เอาชีเอาหน้าบีบมายิ่งเอาทุกคนวันนี้นะฟันนะโมได้นี่นี่นปลานะนะโอ้น้ำคุ้นเลยนะีนี่ทุกคน เอายิ่งป่าได้แล้วทุกคนโอ้ยื่อตัวได้ปลาคอหนิ่น้ะเอาน้ายนะนะเอาสิงกับอทุกคนเพราะมันสิลุดนะปาคอทุกคนพาฟันนี้นะฟันลายบ้าเต้เอ้ยถือทำไมอั้มน้ำาป่าแถวน,นี้ป่าลายเลยทุกคนเห็นไหนะ,นะ ทุกคนเมื่อกี้นี่คอยก็ได้ลงไปยิงป่าอีกได้มาอีนะปลาซึ่มทุกคนมันสองตัวนะปลาซึ่มวันนี้นะเมื่อกี้นี่ปลาคอนี่ปลาซึ่มนะโอ้สองตัวแล้วนะ,ะกนคอยกันสี่ลูกไปร่อๆพวกนี้หลังจากกันขึ้นมาตะอ้ำน้ำแล้วก็บดท่อนบดท่อนกลับเป็นบอ่อพงนะทุกคนเข้าไปก้านป่าทุกคนยันงไม่ทันมานะ แลเ่เฮาเฮาละดังไฟโต้มมอโลไม้เลยทุกคนกับเพล่ซูเนนผู้สาวห้ากับเพื่อนอนอดละ,ะหลับแลยนะเพื่อนนอดหลับแล้วนะ กระทอนกระไปเฮิงเติบแล้วนะหลังจากมาตะอ้ามน้ำทุกคนมาตะอ้ามน้ำแล้วเฮากะเต,นนเต็มมันนั่เต็มมันยู่แล้วแล้วก็มาเข้ามาน้ำแล้วก็ตบหน้าไม้ไว้แล้วก็บระทอนเพื่อไปก,าก้านกระบัวพ่งกระผือสีดึกๆพลัดเพิ่งสีมาแล้วเฮากะสีได้นอนบ่อนนิท่าทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็เฮากะสีได้ฟากไว้ัชนี้ก้อนทุกคน ขอบุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามสมคลิปหนะ้าพอกันไหม